โอเค เราทำการวางในส่วนของ เอ็ม ที ทู Trading นะครับ ลิงก์ที่ใช้ดาวน์โหลดเนาะ เราก็ดาวน์โหลดลงมา อันนี้ผมดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ มันก็เลยมีวงเล็บหนึ่งขึ้นมา โอเค หลังจากเราได้แล้วเราก็เปิดโฟลเดอร์เนาะ แล้วก็ทำการแตกซิปออกมาเนาะ ก็จะได้โฟลเดอร์นี้นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้ง เอ็ม ที ทู Trading กด Launch ตัวนี้จะช่วยในการไปดึงสัญญาณ โอ ที ซี มาจากตลาด Option นะครับ ตลาด ไอ คิว Option เนาะ เราก็จะใส่ ไอ ดี ไอ อีเมล กับ Password ของ IQ Option เข้าไปนะครับ โอเค หลังจากล็อกอิน เอ็ม ที ทู Trading เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พับหน้าจอนี้ลงได้เนาะ <coughs> จากนั้นก็ไปที่ MetaTrader นะครับ ก็ เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ เนาะ เราต้องทำการติดตั้ง เอ็ม ที โฟร์ ไว้แล้วเนาะ เอ็ม ที โฟร์ อยู่ไหนหน่อย <laughs> นะ แล้วก็ติดตั้งนะ ถ้าไม่มี เอ็ม ที โฟร์ นะครับ ก็ติดตั้งที่เขาให้มาก็ใช้ใช้เป็น Safari เนาะแล้วก็เปิด Safari ขึ้นมา <coughs> โอเค เรา cancel ไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ open an account เอ้ย ไม่ใช่ อะไรนะ login เนี่ย ต้อง open แหละ open แล้วก็เลือก demo ก่อนเนาะ แล้วเราก็เลือก new demo account นะครับ เพื่อสร้าง account ใหม่ขึ้นมา ก็ใส่ข้อมูลนะ ตามสมควร โอเคหลังจากเราทำการกรอกข้อมูลนะครับ เราก็กด next มาแล้วก็จะมาสู่หน้าจอนี้แล้วก็อาอาจจะบันทึกไว้ก่อนหรือเปล่า ไม่ต้องก็ได้ เดี๋ยวมันส่งอีเมลมา โอเค เรากด finish นะครับ เราก็จะได้ account นี้มาทันทีนะพร้อมเงิน ห้าพัน ดอลลาร์ โอเค ทีนี้เราก็จะเปิดตัว Open Data Folder นะครับ ไฟล์ Open Data Folder ไปที่ เอ็ม คิว โฟร์ นะครับ แล้วก็ Copy จริงแล้ว อยู่ที่ข้างนอกก็ได้ แล้วก็โยกตัว เอ็ม คิว โฟร์ เข้ามาวางนะครับ อ่า เรียบร้อย ทีนี้สิ่งเราต้องทำงานคลิกขวาเนาะ เลือก Refresh นะครับสิ่งที่เราสนใจคือ Indicator ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า เอ็ม ที ทู ไอ คิว โอ ที ซี นะครับ เราลากใส่เลยนะ กดโอเคนะครับ อ่า มันบอกว่า you need to allow ดี แอล แอล import นะครับ อ่า เราลืม เราก็กด Tool Option นะครับ <coughs> เลือก Expert Advisor allow ดี แอล แอล import นะครับจากนั้นเอา เอ็ม ที ทู ทู ไอ คิว โอ ที ซี เข้าไปใหม่ กดโอเคนะครับจะได้หน้าต่างนี้ออกมา ทีนี้เราก็กดว่าเราจะเลือก time frame ไหนเนาะ ในคู่เงินที่เป็นคู่เงินไหนนะ จริงแล้วไอ้กด time frame เนี่ยไม่ไม่ค่อยไม่ได้ใช้งานหรอก เพราะว่าเราต้องมาเลือกข้างในอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอปิดตัวนี้ก่อนทำไมไม่ปิดนะกดสมมติกด เอ็ม หนึ่ง นะครับ เราเลื่อนลงหาคู่ที่เราจะเทรดนะคู่เราใช้งานจะเป็น อี ยู อาร์ ยู เอส ดี โอ ที ซี นะครับ กดตัวนี้นะหนึ่งนาทีนะครับ กด Open ปุ๊บ มันก็จะเปิดหน้าต่างใหม่มาให้เราเนาะ เป็นหน้าต่าง อี ยู อาร์ ยู เอส ดี โอ ที ซี เอ็ม หนึ่ง Offline นะครับทีนี้มันก็จะทำงานในวันเสาร์อาทิตย์แล้ว ในส่วนของ โอ ที ซี เราก็สามารถที่จะส่งเอา Indicator นะครับ หรือว่า อี เอ เข้าไปในนี้เพื่อที่จะส่งคำสั่งมาที่ IQ-HUB นะครับ